เรื่องต่อไปก็คือกริยาช่วยสำหรับกริยาช่วยเนี่ยมันมีหลายชื่อเรียกในภาษาอังกฤษนะคะ บางทีก็เรียก helping verb บางทีก็เรียกว่า auxiliary verb helping verb or auxiliary verb มันคือทำหน้าที่ในการช่วยกริยาแท้ตามชื่อของมันเลย แต่ในกรณีของการนำมาช่วยในกริยาแท้นั้น สิ่งสำคัญที่มันเอามาก็คือเอามาเพื่อช่วยบอกเวลาหรือ tense หน้าที่ของกริยาช่วยก็คือเอามาเพื่อช่วยบอกเวลา ในส่วนนี้ก็คือบอกในส่วนของกาลหรือ tense นั่นเอง รวมไปถึงใช้บอกลักษณะของประโยค รวมถึงประธานถูกกระทำด้วย คือกรณีของ passive voice นะคะ อันนี้คือกรณีที่ประธานถูกกระทำ helping verb จำเป็นต้องเอามาช่วย และตัวนั้นที่จะมาใช้บอกเรื่อง passive voice ก็หนีไม่พ้น verb to be นั่นเอง และในส่วนของรูปแบบของประโยคที่เรียกว่ามาลา นะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีส่วนที่ใช้กริยาหลักหรือกริยาแท้เนี่ยนะคะ ต้องใช้กริยาช่วยนะคะ ใช้คู่กันกับกริยาแท้เสมอ สองอันเนี้ยถ้าเอามาช่วยต้องมีสิ่งที่ถูกช่วย ก็คือกริยาแท้เป็นสิ่งที่ถูกช่วย แต่ถ้าส่วนของ helping verb หรือกริยาช่วยมันบอกเวลาช่วยอยู่แล้ว ตัวของกริยาแท้ก็ต้องลดความสำคัญไปเป็น infinitive คือไม่เติม ses นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างในส่วนนี้นะคะสำหรับในส่วนของกริยาช่วยก็มีหลายชนิดนะคะ ในส่วนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นลงรายละเอียดตั้งแต่กริยาที่เป็นได้ทั้งกริยาแท้และกริยาช่วย มันจะมี 3 คำด้วยกันที่เป็นได้ทั้งกริยาแท้และกริยาช่วยได้แก่ verb to be verb to have และในส่วนของ verb to do ที่เป็นได้ทั้งกริยาช่วยและกริยาแท้สำหรับในส่วนของกริยาช่วยในภาษาอังกฤษนั้นจะมีทั้งหมด 24 ตัวด้วยกันนะคะ ได้แก่ในส่วนของ verb to be verb to be เนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่ในการช่วยสร้าง passive voice คือโครงสร้างที่ประธานถูกกระทำ ได้แก่ verb be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 และใช้ช่วยบอกเวลาใน continuous tense คือ verb be หรือ verb to be ตามด้วย verb เติม ing นะคะ ส่วนนี้ก็จะมีคำสำคัญดังต่อไปนี้ที่ถือว่าเป็น verb to be ที่สำคัญ และบอกเวลาต่างกัน และจะสังเกตได้ว่าในส่วนของการใช้รูปปฏิเสธก็ต้องจำให้แม่นด้วยว่า ตัวของบอกเล่ามันใช้แบบนี้ ปฏิเสธใช้แบบไหน ตัวลดรูปของปฏิเสธใช้คำไหน อันนี้ออกข้อสอบได้นะคะ เช่น ส่วนของกริยาช่วย is ปฏิเสธคือ is not หรือ isn't am ในส่วนของรูปปฏิเสธคือ am not หรือ am not แบบนี้เป็นต้นนะคะ are รูปปฏิเสธคือ are not หรือคำว่า aren't was คำนี้นะคะ รูปปฏิเสธจะเป็น was not และก็ลดรูปเป็น wasn't และสุดท้ายค่ะ were คำนี้ were not เป็นรูปปฏิเสธ และใช้กริยาที่เป็นตัวย่อว่า weren't สังเกตนะคะ is, is not, isn't am, am not, am not are, are not, aren't was, was not, wasn't were, were not, weren't แบบนี้ต้องจำให้แม่นเลยนี่คือรูปปฏิเสธของมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับส่วนต่อไปก็คือ verb to have verb to have เนี่ยหน้าตาแบบนี้ ถ้าเป็นความหมายในฐานะที่มันเป็นกริยาแท้มันจะแปลว่ามีนะคะ หรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็นกริยาไม่แท้เนี่ย มันไม่ได้มีความหมายอะไร แต่มันใช้ในการบอกเวลาจำพวกที่เป็น perfect tense ไม่ว่าจะเป็น present perfect หรือ past perfect ก็ต้องใช้ verb to have เข้ามาช่วยทั้งสิ้น กรณีที่เป็น present perfect เนี่ย verb to have เนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับ present ด้วย คือเป็นปัจจุบัน ดังนั้นใช้ has หรือ have ส่วนคำที่จะบอก perfect ก็คือ verb ช่องที่ 3 ยังคงเดิมอยู่ มันเปลี่ยนไปเฉพาะกริยาช่วยที่จะต้องใช้ในการบอกเวลานั่นเอง ในส่วนของ verb to have เนี่ยจะมีคำที่สำคัญ บอกเล่าใช้ has ปฏิเสธใช้ has not ลดรูปปฏิเสธเป็น hasn't have, have not, haven't had, had not, hadn't แปลว่ามี has มี has not ไม่มี have มี have not ไม่มี had มี had not คำนี้นะคะ ต้องเพิ่มคำว่า not ลงไปด้วยนะคะคำนี้อ่ะในหน้า 96 เนี่ยให้เพิ่มคำว่า not ลงไปด้วย had not ก็เป็น hadn't นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกริยาแท้และกริยาช่วยอีกคำก็คือ verb to do verb to do เนี่ยอาจารย์ชอบเปรียบเปรยว่ามันเป็นกริยาช่วยผี เดี๋ยวจะมาดูว่ามันเป็นผียังไงนะคะสำหรับ verb to do เนี่ยก็จะมีคำที่สำคัญในส่วนของ present tense ก็จะมี do ปฏิเสธเป็น do not ลดรูปปฏิเสธเป็น don't does ปฏิเสธเป็น does not ลดรูปเป็น doesn't และ did ปฏิเสธเป็น did not และลดรูปเป็น didn't didn't แปลว่าไม่ ทั้ง 3 อันนี้อยู่คนละเวลาทั้งหมดและอยู่คนละประธานทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ verb to do จะใช้กับประธานพหูพจน์นะคะ ประธานพหูพจน์ หรือว่าสรรพนามบุรุษที่1นะคะ รวมไปถึงสรรพนามพหูพจน์ด้วย ส่วน doesn't หรือ does not ใช้กับประธานเอกพจน์ did didn't ในส่วนของ did not ใช้ได้กับประธานทุกชนิดบนโลกนี้นะคะ เอามาตั้งคำถาม เอามาสร้างประโยคปฏิเสธ แล้วก็เอามาย้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ verb ในส่วนของกริยาช่วยตัวที่ 3 คือคำว่า will รูปปฏิเสธเป็น will not ลดรูปเป็น won't ใช้ในการช่วยบอกเวลาในอนาคตหรือ future tense นั่นเอง และสามารถใช้ได้กับประธานทุกตัวในโลกนี้ ไม่มีข้อห้าม ต่อไปค่ะคำที่ 5 คือ would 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 not หรือ wouldn't ถ้าเป็นบอกเล่าคือ would เป็นปฏิเสธเป็น would not หรือ wouldn't ที่เป็นลดรูป แปลว่าอาจจะ จะหรืออยากจะ อันนี้เป็นกรณีที่แสดงความสุภาพ เรายังนิยมใช้ would ในการตั้งคำถามแสดงความสุภาพด้วยนะคะ ในหลาย ๆ เหตุการณ์นะคะ ต่อไปค่ะ กริยาช่วยตัวต่อไปนะคะ ผ่านมาแล้ว 5 ตัวนะคะ verb to be นะเห็นไหมผ่านมาแล้ว 5 ตัวนะอ่ะ1 verb to be 2 คือ verb to have 3 คือ verb to do 4 คือ will 5 คือ would อ่ะ นิดนึง would เนี่ยจะเป็นกริยาช่วยที่ใช้แสดงความสุภาพนะคะ ในการตั้งคำถามหรือบอกสถานะที่ห่างเหินระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ ฉะนั้นก็จะใช้คำที่สุภาพมากยิ่งขึ้น would แปลว่าจะ อาจจะ หรือว่าอยากจะนั่นเองนะคะ จะนิยมใช้มาก ๆ เลยในการแสดงความสุภาพในภาษาอังกฤษ อ่ะ คราวนี้กริยาช่วยตัวต่อไป กริยาช่วยตัวที่ 6 คือคำว่า shall บอกเล่าเป็น shall นะคะ ปฏิเสธเป็น shall not หรือ shan't นะคะ วิธีใช้งานมันก็คือใช้แสดงถึงอนาคต เฉพาะกับประธานที่เป็น we หรือ I เท่านั้น แล้วก็ใช้ในประโยคเงื่อนไข มันจะแปลว่า if shall เนี่ยจะแปลว่า if และถ้าอยู่ในบริบทกฎหมายคำว่า shall จะแปลว่าต้อง จะต้อง พึงนะคะคำนี้ต้องแก้นะคะ เป็นพึง แล้วก็ให้นะคะ จะแปลว่าคำที่แปลว่าเชิงบังคับอยู่ในหน้า 77 นั่นเอง ต้องเปลี่ยนจากคำว่าฟังเป็นพึงคำนี้นะคะ เป็นเชิงบังคับเขียนแบบนี้นะคะ ภาษากฎหมายก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 7 should หรือ should ปฏิเสธเป็น should not ลดรูปปฏิเสธเป็น shouldn't นะคะ แปลว่าควรจะใช้แสดงความสุภาพ กรณีใช้สำหรับแนะนำให้ใครควรทำอะไรแบบสุภาพนั่นเองนะคะคำที่ 8 ค่ะคำว่า can สามารถ ดังนั้นถ้าเป็นปฏิเสธเป็น cannot หรือ can't ถ้าเป็น British English จะเป็น can't แล้วแต่เราจะเลือกใช้ can't หรือ can't แปลว่าไม่สามารถนั่นเองนะคะ ใช้บอกเวลาในปัจจุบัน present simple tense ก็ได้ หรือในกรณีที่ต้องการแสดงความสุภาพที่สนิทกันมาระดับหนึ่งก็ได้ ต่อไปค่ะ 9 ค่ะ could could not couldn't could เป็นรูปบอกเล่า could not เป็นรูปปฏิเสธนะคะที่เต็มตัว could not แต่ถ้าเป็น couldn't เป็นปฏิเสธที่ลดรูปลงไป แปลว่าสามารถ อาจจะ หรือใช้บอกเวลาในอดีต หรือให้แสดงความสุภาพในการตั้งคำถามเราก็จะใช้ could นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า may คำที่ 10 แล้วนะคะ may แปลว่าอะไรคะ อาจจะประโยคปฏิเสธก็จะเป็น may not หรือ mayn't แปลว่าอาจจะแต่แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของผู้พูด ต่อไปค่ะคำว่า might คำที่ 11 แล้วนะคะ แปลว่าอาจจะ
รูปปฏิเสธของ might ใช้ might not ลดรูปเป็น mightn't mightn't แปลว่าอาจจะไม่ค่ะสำหรับคำว่า might แปลว่าอาจจะ ส่วน mightn't แปลว่าอาจจะไม่ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราเจอคำว่า not เราแปลว่าไม่ไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมแปลคำนี้ เพราะว่าถ้าไม่แปลความหมายเปลี่ยนทันทีเวลาเจอข้อสอบนะคะ แปลว่าอาจจะนะคะ แสดงความไม่แน่นอนนะคะ ส่วนของคำว่า might เนี่ยไม่แน่นอนยิ่งกว่าคำว่า may ซะอีกนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 12 ค่ะคำว่า must แปลว่าต้องหรือจะต้องใช้ในความหมายเชิงบังคับนะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธก็คือ must not หรือถ้าเป็นส่วนของลดรูปก็จะเป็น mustn't แปลว่าต้องไม่หรือไม่ต้องนะคะ มีความหมายในเชิงบังคับ 13 ค่ะ dare
แปลว่ากล้า dare not daren't daren't แปลว่าไม่กล้า
คำต่อไปคำที่ 14 นะคะคำว่า ought to แปลว่าอาจจะ
ought not to ลดรูปเป็น oughtn't to oughtn't to อาจจะไม่ค่ะ
คำที่ 15 คำว่า used to used to ดอกจันเคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะ โครงสร้างของ used to จะเป็นอดีตเสมอก็คือเป็น use เติม d เข้าไปเป็น used to ดังนั้นกรณีของการที่จะทำให้มันเป็นประโยคปฏิเสธก็จะใช้ use แล้วก็เป็น not แล้วก็เป็น to เข้ามาเป็น use not to แปลว่าไม่เคย เวลาเจอคำว่าไม่เนี่ย แต่โดยปกติ used to แปลว่าเคย และสุดท้าย need ประคำที่ 16 นะคะ ที่แปลว่าจำเป็นต้อง
รูปปฏิเสธเป็น need not ลดรูปเป็น needn't needn't แปลว่าไม่จำเป็นต้องค่ะ
ตัวอย่างเช่น he has just gone home แปลว่าเขาเพิ่งจะกลับบ้าน จะสังเกตได้ว่าใช้ has เพราะ he เป็นประธานสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่1ประธานโทษที he เป็นเอกพจน์นะคะ บุรุษที่ 3 ดังนั้นแล้วจึงต้องใช้ has นะคะ เขาเพิ่งกลับบ้านไป ข้อสังเกตคือ has เนี่ยเป็นกริยาช่วย ซึ่งอยู่ร่วมกันกับกริยาคือคำว่า gone เห็นไหมคะคำที่ใช้บอกเวลาคือคำว่า has ส่วนคำที่ใช้บอกการกระทำก็คือคำว่า gone ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ gone เนี่ยเป็นกริยาหลักของประโยคนี้
โดย has จะทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะคะ ต้องสอดคล้องกับสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 คือ he ใช้คู่กับ gone verb ช่องที่ 3 ใน present perfect tense ค่ะ
ในส่วนตัวอย่างต่อมาตัวอย่างที่ 2 ค่ะ The snake was killed yesterday งูตัวนั้นถูกฆ่า snake เป็นประธาน Was นะคะบอก passive voice มันเป็น verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 คือ killed. The snake was killed yesterday. งูตัวนั้นถูกฆ่าเมื่อวานนี้
Was เป็นกริยาช่วยนะคะ เพื่อบอกว่าถูกกระทำ โดย was เป็น verb to be ที่เป็นช่องที่ 2 นะคะ ต้องสอดคล้องกับประธานคือ the snake ซึ่งเป็นเอกพจน์นะคะ และใช้บอกว่าถูกกระทำคู่กับ verb ช่องที่ 3 ค่ะ ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่า was เป็นกริยาช่วยซึ่งมาอยู่ร่วมกันกับกริยา killed ซึ่งเป็นกริยาหลักของประโยคเพื่อบอกว่าเป็น passive voice
ต่อไปค่ะ การใช้กริยาช่วย กริยาช่วยเนี่ย มันจะต้องอยู่ติดกับประธานของประโยคเสมอ ฉะนั้นโครงสร้างก็จะเป็น subject คือประธาน ตามด้วยกริยาช่วย แล้วก็ตามด้วย verb infinitive คือ verb แท้ไม่ผัน สำหรับกริยาช่วยเนี้ยก็จะวางติดกับ verb กับคำที่เป็นประธานที่แท้จริงของประโยคเลย และในขณะเดียวกันส่วนของกริยาแท้ที่เป็น verb infinitive ก็จะอยู่ติดกับกริยาช่วย คำต่อไปนี้เป็นได้ทั้งกริยาแท้และกริยาช่วย ได้แก่ verb to be เป็นอยู่คือ ซึ่งใช้ในภาษาอังกฤษได้แก่ is, am, are, was, were, been สำหรับในส่วนของ verb to have แปลว่ามีนะคะ have, has, had. Verb to do คือทำนะคะ ก็คือ do, does, did, done กริยาได้ทั้งกริยาช่วยและกริยาแท้คือ verb be, verb have และ verb to do นั่นเองนะคะ verb to be เนี่ยนะคะ กรณีที่เป็น verb ช่องที่ 1 หรือเป็น present tense ก็จะเป็น is, am, are ถ้าเป็น verb ช่องที่2 past simple tense ก็จะเป็น was, were หรือ verb ช่องที่ 3 ก็จะใช้ been. Verb to be เป็น irregular verb ในตัวด้วยนะคะ ก็คือเป็นไม่ปกติกริยา คือต้องมีการผัน สำหรับ verb to be นั้นมีความสำคัญยังไง คือ 1 ถ้า verb to be เป็นกริยาแท้ หมายถึงเป็นอยู่คือ verb to be นั้นเป็น linking verb กรณีของ verb to be ใช้เติมเต็มสรรพนาม เช่น he is a student แปลว่าเขาเป็นนักเรียน เห็นไหมคะ ก็จะมีคำว่าเขาเข้ามาช่วยบอกด้วย หน้าที่ของ verb to be หรือข้อสังเกต verb to be ประการที่ 2 ก็คือ ถ้าเป็นกริยาช่วย เป็นกรณีที่ใช้กับ tense ต่อไปนี้ที่ต้องการ verb to be ได้แก่ simple tense, continuous tense และก็รวมไปถึง passive voice หรือประธานที่ถูกกระทำ ตัวอย่างที่ 1 The boy was blind last year แปลว่าเด็กชายตาบอดเมื่อปีที่แล้ว จะสังเกตได้ว่า ถ้าเป็นกริยาช่วยในกรณี simple tense หรือ continuous tense หรือบอกว่าประธานอยู่ในการกระทำที่อยู่ใน passive voice ในกรณีนี้ประธานคือ the boy verb ก็คือ was blind was เนี่ยเป็น verb นะคะ และ blind เป็น adjective มาเติมเต็มว่า was อะไร was blind เด็กผู้ชายตาบอดเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเอามาใช้ช่วยบอกเวลาว่ามันเป็นเวลาใดกรณีของ past tense ในส่วนของ past tense ตรงนี้เนี่ย verb to be เนี่ย past tense ของ verb to be ก็คือ was กับ were ตัวอย่างที่ 2 นะคะ Susan is singing at home at the moment. ซูซานกำลังร้องเพลงอยู่ในขณะนี้ ส่วนของ verb to be ตรงนี้ทำหน้าที่ช่วยในการใช้ tense หนึ่งที่เรียกว่า present continuous tense นะคะ อันนี้แหละคือตัวอย่างของการใช้งานว่า verb to be เนี่ยทำหน้าที่ในการช่วยบอก continuous tense ด้วยว่ากำลังทำ และตัวอย่างที่ 3 ก็คือ The children were evacuated from the flood areas this morning. แปลว่าเด็กๆ ซึ่งคำนี้เป็นพหูพจน์เสมอนะคะ children เนี่ยรูปพิเศษของมันเป็นพหูพจน์เสมอนะ children เป็นพหูพจน์ ดังนั้นตัวของกริยาช่วยก็ต้องสอดคล้องกับประธาน children ด้วยนะคะ ว่าเด็กๆนั้นถูกเคลื่อนย้ายจากบริเวณน้ำท่วมเมื่อเช้านี้ was evacuated แปลว่าถูกเคลื่อนย้ายนะคะ ต่อไปค่ะคำที่แปลว่ามีอะไรในประโยค ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอคำว่า there is, there are, there was, there were ในกรณีที่ตัวของสิ่งที่จะใช้บอกเวลาก็คือ verb to be ดังนั้นถ้าเป็นปัจจุบันการใช้ there is, there are ตรงนี้ก็จะใช้ is are is จะตามด้วยคำนามเอกพจน์ ส่วน are จะตามด้วยคำนามพหูพจน์ อันนี้คือข้อสังเกตนะคะ
ตัวอย่างการใช้ there is เช่น there is a cat แปลว่ามีแมวหนึ่งตัวนะคะ is จะสอดคล้องกับ a cat ในส่วนนี้ a cat จะเป็นประธานของประโยคนะคะ ไม่ใช่คำว่า there เรื่องนี้เคยออกข้อสอบมาแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ there are ตามด้วยคำนามพหูพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย เช่น
There are cats มีแมวหลายตัว cats เป็นประธานของประโยคนี้นะคะ สอดคล้องกับ are
ต่อไปเป็นรูปของอดีตก็คือ was were there was ตามด้วยคำนามเอกพจน์ ตามด้วยส่วนขยาย
เช่น There was a cat แปลว่าเคยมีแมวหนึ่งตัว was สอดคล้องกับ a cat ซึ่งเป็นประธานเอกพจน์นะคะ
There was จะตามด้วยคำนามเอกพจน์ ในขณะที่ there were จะตามด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ ซึ่งกรณีนี้ก็จะเป็น there were cats แปลว่าเคยมีแมวหลายตัว ตอนนี้มีไหม ไม่มีแล้ว และ were คำนี้ตามประธานที่เป็นพหูพจน์ก็คือ cats ในขณะที่ was ตามประธานที่เป็นคำนามเอกพจน์ก็คือ a cat นั่นเองนะคะ
สรุปได้ว่า there ตามด้วย verb to be แปลว่ามี มีความหมายเท่ากับ have นั่นเองค่ะ ประธานจะอยู่หลัง verb to be นะคะ นี่คือข้อสังเกต
ต่อไปค่ะ verb to have หรือคำกริยาช่วย have นะคะ have เนี่ยเป็นได้ทั้งกริยาแท้ และกริยาช่วยค่ะ ซึ่งเวลาช่วยก็จะใช้เหมือนเดิมก็คือช่วยบอกกาลหรือ tense นะคะ ซึ่ง verb to have เนี่ย ถ้าเป็นช่องที่ 1 ก็เป็น have หรือ has นะคะ อันนี้ต้องมีคอมมานิดนึง ถ้าเป็นช่องที่ 2 เป็น had และเป็นช่องที่ 3 ก็คือ had นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นกริยาแท้จะแปลว่ามี กิน รับประทานหรือมีอาการยังไงนะคะ เช่น he has a pen เขามีปากกาหนึ่งด้าม ตัวอย่างที่ 2 they had lunch at the restaurant พวกเขานะคะ เติมคำว่าพวกเข้าไปด้วยนะคะ เพราะหลายคนนะคะ หน้า 80 นะ มีแก้ไขเพิ่มเติมนะ ในตัวอย่างที่ 2 เพิ่มจากคำว่าเขาเป็นพวกเขา พวกเขารับประทานอาหารที่ภัตตาคาร
Had แปลว่ากินนะคะ เป็นกริยาช่องที่ 2 บอกอดีตค่ะ กินแล้ว
We have a headache แปลว่าพวกเราปวดศีรษะ
คำว่า have ในที่นี้แปลว่ามีอาการหรือเป็นอะไรนะคะ จะสอดคล้องกับประธาน we ซึ่งเป็นพหูพจน์ค่ะ
ประการที่ 2 กริยาช่วยใช้ใน perfect tense กริยาต่อไปนี้เป็นกริยาช่วยที่ใช้ใน perfect tense เช่น
She has just run to school. หล่อนเพิ่งจะวิ่งไปโรงเรียน has ช่วยบอก perfect tense สอดคล้องกับ she ซึ่งเป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 ค่ะ has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ก็คือ run เป็น perfect หรือ present perfect tense นั่นเองค่ะ
ต่อไป verb to do บ้าง verb to do ก็คือส่วนที่มันเป็นคำที่เป็นได้ทั้งการกระทำนะคะ และเป็นได้ทั้งกริยาช่วย กรณีกริยาช่วยก็จะมีคำว่า does do เป็น verb ช่องที่ 1 did เป็น verb ช่องที่ 2 และ done เป็น verb ช่องที่ 3 วิธีการใช้งาน verb to do ได้แก่ 1 ถ้าเป็นกริยาแท้ หมายถึงทำหรือการกระทำ เช่น he does homework เขาทำการบ้านนะคะ ถ้าเป็นกรณีกริยาช่วย จะเป็นกรณีที่ประโยคนั้นมีกริยาแท้ จึงจำเป็นต้องใช้ verb to do มาช่วยในการตั้งคำถามหรือปฏิเสธ ดังนั้นส่วนนี้อาจารย์มักจะเรียกกริยาช่วย do ว่าเป็น verb ผี เพราะในกรณีที่ประโยคนั้นเนี่ยมันไม่มีกริยาช่วยมาตั้งคำถาม verb to do ต้องออกมาหลอกแล้วค่ะ ออกมาโผล่หาแล้วนะคะในส่วนนี้
เพราะเราใช้ verb to do ในช่วยในการตั้งคำถาม ตั้งประโยคปฏิเสธและช่วยบอกกาลหรือ tense ในขณะเดียวกันว่าเกิดขึ้นในเวลา และบอกประธานว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ จึงต้องใช้ verb to do ให้สอดคล้องกับประธานด้วยว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ กรณีที่ในประโยคนั้นไม่มีกริยาช่วยอยู่ในประโยคเลย
ตัวอย่างเช่น ประโยคบอกเล่าก็คือ she runs to school แปลว่าหล่อนวิ่งไปโรงเรียน
สังเกตได้ว่าในประโยคนี้นะคะไม่มีกริยาช่วยใดๆเลย ดังนั้นในการตั้งคำถามหรือปฏิเสธจึงจำเป็นต้องมีกริยาช่วยผี คือ verb to do มาช่วย แต่ verb to do นั้นก็ต้องสอดคล้องกับประธานที่เป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 ด้วย จึงใช้คำว่า does มาช่วยในส่วนนี้ ประโยคคำถามจึงเป็น does she run to school หล่อนวิ่งไปโรงเรียนใช่ไหม she จะต้องสอดคล้องกับคำว่า does นะคะ และในส่วนของคำถามก็กลายเป็นเอา does ขึ้นต้นประโยคนะคะ ตามด้วย she แล้วก็ run ก็กลายเป็น infinitive ซึ่งไม่ผันนั่นเองค่ะ ในส่วนของประโยคปฏิเสธก็จะเป็น she doesn't run to school หล่อนไม่ได้วิ่งไปโรงเรียน ใช้ doesn't เพื่อปฏิเสธนะคะ สอดคล้องกับ she ซึ่งเป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 และ run ไม่เติม s สรุปเรื่องกริยาได้ง่าย
ค่ะ
ๆ ว่า กริยาหรือ verb ในแต่ละประโยคมีหน้าตาที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับเหตุผล ดังนี้คือประธานเป็นเอกพจน์ หรือเป็นพหูพจน์ กระทำในเวลาใดหรือกาลใด และประธานกระทำเอง หรือประธานถูกกระทำ ประธานกระทำเองเรียกว่า active voice ส่วนประธานถูกกระทำเรียกว่า passive voice นี่คือหน้าที่ของ verb นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นกรณี active voice ก็จะเป็นประธานบวกกริยา ส่วน passive voice ก็จะเป็นประธานบวก verb to be แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 คือ active และก็ passive voice นั่นเองค่ะ นอกจากนี้หน้าตาของ verb ยังแตกต่างไปตามลักษณะหรือรูปของประโยคด้วย เช่น เป็นประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามนะคะ ซึ่งเรียกว่า mood หรือมาลา หรือบางครั้งก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ตัวกริยาแท้ แต่เปลี่ยนรูปโดยอาศัยกริยาช่วยในการบอกแทนนั่นเอง
เช่น การใช้กริยาช่วยเนี่ยในการบอกเวลานะคะ ในส่วนของปฏิเสธ เช่น she doesn't go to school แปลว่าหล่อนไม่ได้ไปโรงเรียน จะสังเกตว่า doesn't ตัวนี้เป็นกริยาช่วย ถูกไหมคะ มันต้องสอดคล้องกับ she ซึ่งเป็นประธาน แล้วทำไม go ไม่เติม es ล่ะคะอาจารย์ คำตอบก็คือประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธ ซึ่งใช้กริยาช่วยคือ does มาช่วยบอกปฏิเสธโดยเติม not เป็น does not หรือ doesn't อันนี้ก็จะใช้ให้สอดคล้องกับประธานที่เป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 ฉะนั้น doesn't ช่วยบอกแล้วว่าประธานเป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ 3 ดังนั้น go จึงต้องคงรูปเดิมคือ go แบบนี้ไว้นั่นเองนะคะ
ส่วนกริยาช่วยสรุปได้ว่ากริยาช่วยทำหน้าที่ร่วมกันกับกริยาแท้ในประโยคเดียวกัน ดังนั้นหน้าที่ของกริยาช่วยจึงเป็นผู้ช่วยหรืออนุเคราะห์กริยาแท้ของประโยคนั้นๆเพื่อบอกการกระทำการเองหรือถูกกระทำและลักษณะของประโยคว่าเป็นประโยคบอกเล่า ปฏิเสธหรือคำถามค่ะ